Hello everyone สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมดันอาร์ตนะครับ ก็วันนี้นะฮะ ผมจะมาสอนติดตั้ง ROV เซิฟจีนนะครับ โดยไม่ต้องการล็อกอินกับ WeChat แล้วก็ QQ นะครับ แอปที่ทุกคนอยากจะสมัครได้สักครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น QQ หรือ WeChat นั่นเองนะครับ โอเค ก็แอปที่เราจะ Download ROV นะครับ ก็จะเป็นแอปที่มีชื่อว่า QooApp นั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนสามารถกดลิงก์ Download ใต้คลิปของผมได้นะ โอเค เดี๋ยวผมจะนะคลิปนี้นะครับ ตามผมได้เลยนะครับ พิมพ์คำว่า Arena โอเค น่าจะไม่มีอีกนะฮะ โอเค เดี๋ยวฮะทุกคนเพิ่มอีกนะครับ น่าจะไม่มีนะ โอเค ก็ให้ทุกคนพิมพ์คำว่า off แล้วก็นะฮะอะไรสักอย่างนะครับ ว้าว โอเค ก็ให้เลือกมากมายนะครับเซิร์ฟนะครับ โอเค คลิปในวันนี้นะฮะ ผมจะมาสอนติดตั้ง ROV เซิฟจีนดั้งเดิมนะฮะ โอเค ก็นะ โดยไม่ต้องล็อกอินกับ WeChat แล้วก็ QQ นะครับ โอเค อันนี้นะครับที่ผมจะมา Download ในวันนี้ฮะ โอเค ก็กด Download นะฮะ สีฟ้าข้างล่างนะครับ โอเค แล้วก็กดอนุญาตให้หมดนะ โอเค รอสักครู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะฮะ โอเค ก็กำลัง Download อยู่นะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ โอเค let's go เอาละครับ ก็ Download เสร็จอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะมาติดตั้งอีกครั้งนะครับ โอเค แล้วก็กดติดตั้งเลยนะฮะ รอสักครู่นะครับ โอเค ก็นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ จะมารีวิวเกมแล้วก็ <laughs> ไม่ใช่รีวิวนะ โอเค ก็เสร็จสิ้นนะฮะ โอเค แล้วก็กดเข้าเกมกันเลยนะครับ โอเค ยังแอปที่เรา Download เมื่อกี้นะครับ จะเป็นแอปสีฟ้านะครับ แล้วก็หน้าตาเกมก็จะเป็นแบบนี้ครับ โอเค เข้าเกมกันเลยนะครับ ว่าจะสามารถเล่นได้ไหมนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมตักไป โอเคครับ รอสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับทุกคน ทำไมนานนะ โอเคทำไมนานนะครับ โอเครอสักครู่นะครับ เอาละครับก็หน้านี้จะเป็นไม่สามารถเล่นได้นะครับ โอเคผมมีวิธีหนึ่งนะครับให้ทุกคนออกหน้าหลักก่อนนะครับ โอเคก็ทุกคนออกหน้าหลักเสร็จแล้วนะครับ ให้ทุกคนปักทิ้งก่อนนะฮะ แล้วก็ใครมีแอปที่มีชื่อว่า OpenVPN แล้วนะครับก็สามารถกดเข้าแอปกันเลยนะครับผมยังไม่มีเดี๋ยวผมขอตัว Download ก่อนนะฮะโอเคครับของผม Download เสร็จแล้วนะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ OpenVPN นะครับโอเค ก็ให้ทุกคนกดลิงก์เว็บไซต์ Download ไม่ใช่ Download ให้ทุกคนกดลิงก์เว็บไซต์ OpenVPN นะครับที่ผมจะทิ้งลิงก์ใต้คลิปนะครับ โอเคหลังจากนั้นให้ทุกคนหาคำว่าไฟล์ config OpenVPN นะฮะโอเคแล้วก็ให้ทุกคนกดเลย จะมี2ไฟล์นะฮะสามารถกดข้างบนหรืออันล่างก็ได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองกดข้างบนนะครับผมใช้ประจำนะครับข้างบนโอเคหลังจากนั้นก็ติดตั้งนะไม่ใช่ติดตั้งหลังจากนั้นก็ Download นะครับ นิดเดียวเองนะหลังจากนั้นก็ให้เรากดเปิดนะครับ เข้าจะเด้งไปหน้า OpenVPN เลยนะครับโอเคหลังจากนั้นก็กดอนุญาตนะครับโอเคครับหลังจากนั้นก็ถูกนะครับติ๊กถูกก่อนนะโอเคแล้วก็กดเพิ่มนะครับกดอนุญาตนะครับให้รอให้เป็นสีเขียวก่อนนะครับโอเคหลังจากนี้ก็สามารถเล่นได้นะครับเดี๋ยวผมจะตักไปที่อันเสร็จเลยนะโอเคก็นะฮะดูว่าจะเล่นได้ไหมนะครับ ก็ผมไม่ได้ตัดต่อนะครับดูที่ภาษาจีนนะครับแอปเมื่อกี้นั่นเองนะครับที่มันสามารถเล่นได้นะโอเคก็นะฮะจะสามารถเล่นได้แล้วนะครับ เพียงแค่เรากดล็อกอินแล้วก็สามารถเล่นได้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอตัวล็อกอินก่อนนะครับเดี๋ยวผมตัดไปที่เสร็จเลยนะฮะโอเคก็ผมกดแล้วนะฮะรอสักครู่นะครับ โอเค ก็นะ สามารถเล่นได้นะครับ โอเค ก็ ทุกคน นะฮะ ไม่มีอะไรจะพูดนะครับ <laughs> ก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe นะฮะ เท่านี้นะครับที่ผม อยากให้ทุกคนทำ <laughs> โอเค ก็นะครับ ที่ผมขอตัวพิมพ์ชื่อก่อนนะฮะ โอเค AN โอเคนะครับ แล้วก็กดเหมือนเดิมนะครับ ผมขอตัวเล่นก่อนนะครับ โอเคครับ โอเค คลิปนี้ก็ไม่มากนะครับ นะฮะ ก็ใครที่จะ Download นะครับ ก็สามารถตามผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Download ใต้คลิปเลยนะครับ ลิงก์ Download แอป แล้วก็ลิงก์เว็บไซต์ Open VPN นั่นเองนะครับ ก็นะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ ครับสำหรับคลิปนี้ผมตันอาร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับ ใครที่สนใจ อยากสมัคร WeChat นะครับ ก็อย่าลืมกด ติดตามเพจแล้วก็กด Subscribe YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ ไปติดต่อได้ที่เพจผมนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ผมตันอาร์ตขอตัวลาไปก่อนนะครับบาย